อ้าวโซคอจริงสั่งเวยเลยลา the winged dragon ซึมเลยเนี่ยผมซึมจริงแล้วใส่หน่อย <laughs> โดนเบิ่มแล้ว เอ้าอย่างอะทำไมลามันยิงตัวเองวะอ๋อมันต้อง target มอนเมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้เขาซึมใช่ปะอ่าเรียบร้อยอันนี้กูก็ซึม <laughs> อ่าท่าเดิมๆเอ้าเชี่ยอะไรเนี่ยทำไมมันตีไม่ได้วะอ้าวมาแล้วไงจอเวทกูมาแล้ว
Hello.
อันเชิญเลยทีนี้กูก็ใช้เวทได้แล้วผม invoke แคนไปเฮ้ย Dark Dragoon มึงไม่รอดแล้วอ่ะเพื่อนยาก Red Eyes Dark Dragoon ขอทำลายหน่อยนะ
ขอทำลายหน่อยนะครับ
อ้าวเรียบร้อย <laughs> โดนค่าเสียหายด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ยเก่งเฉยอะไรเขาเนี่ย